ปลั๊กไฟแบบนี้นะครับ ปกติมันจะมี ตัว limit breaker ตรงนี้นะครับ ก็คือตัว โอเวอร์โหลด นะครับ ป้องกันการโอเวอร์โหลด หรือว่าไฟเกินนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าดีไหม เสียบปลั๊ก กดรีเซ็ตนะครับ ปกติกดรีเซ็ตก็คือกดตรงนี้ เสียแล้วนะครับ ก็ต้องทำการ เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ต้องหา spare มาเปลี่ยนก่อน แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ น็อตนี่เป็น หัวสามแฉกด้วยนะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เอามาเทียบดูกับ ตัว spare คนละขนาดเลยนะครับ คือตัว spare มันใหญ่กว่านะครับ คอมันก็ใหญ่กว่า มันจะเข้าไม่ตรงร่องนะครับ ตัวนี้ ก็ อาจจะต้องหาตัวที่ขนาด เท่ากันนะครับ มันถึงจะเข้าร่องได้นะครับ สาเหตุของการเสียนะครับ ก็คือมันแตกออกมาเลยนะครับ ตรง ขั้วที่ขาตรงนี้นะครับ ก็เลย ไม่ทำงานนะครับ
ได้มาแล้วนะครับ เทียบตัวเก่า ของเดิมนะครับ ด้านขวาตัวเก่านะครับ ด้านซ้ายคือตัวใหม่ที่ สั่งของมานะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนดูนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ จะสั้นกว่าตัวเดิมหน่อยนะครับ แต่ขนาดใส่ด้วยกันได้ แค่ปุ่มกดมันจะสั้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ เสียบปลั๊ก โอเค ออกแล้วนะครับ เป็นอันใช้ได้นะครับ เสร็จแล้ว โอเคครับ